โอ้ยบ้าน CEO จ้า
เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูด้วยนะว่ามันใส่ออกมาเป็นยังไง No นะเชลพี่ลืมเสื้อคลุมว่ะขึ้นมาให้พี่หน่อยดิ อยู่ข้างบนอะ พี่ว่ามันหาเจอไหมมันขึ้นไป10 นาทีแล้วเนี่ย
โทรไปดิ
เจอไหมคะ อยู่ในราวนั่นแหละ
ไหน ลาวแม่ ลาวตรงไหน
นึกไม่ออกนะก่อนนะแถวนั้นแหละเหลืองๆขาวๆอ่ะ
ไม่หนูจำได้เสื้อตัวนั้นน่ะแต่หนูหาไม่เจอ
เอาไปไว้ไหนวะ
หรือว่าจะเป็นลาวนี้
สีครีมครีมอ่ะจำได้ปะเหลืองๆขาวๆอ่ะ
จำได้แต่ว่าหนูหาไม่เจอ
จะได้ไปไหมวันนี้
นาเชลขึ้นไปนานแล้วนะเราอ่ะ
ใส่ตัวอื่นได้ไหมอ่ะ ตัวนี้
เอาตัวนั้นมาก่อนโอเคแค่นี้ลงมาวิ่งมาเลยค่ะ
โอเคค่ะ
นี่ใส่ตัวนี้ไปก่อนนะคะ ได้ไหมอ่ะ
ก็ต้องได้แหละก็มันหาไม่เจออ่ะ
ก็มันไม่เห็นหนูจำได้ว่าตัวที่พี่อยากได้อะคือตัวไหนหนูรู้แต่มันไม่มีอ่ะ
เธอมาช่วยฉันจัดเลยละกัน ว่าง
อ่ะไปจ้ะผู้ช่วยเบอร์หนึ่งจะไปจัดบ้านจ้ะ แม่คิดว่าวันนี้แม่จะเก็บเสร็จไหม ผู้ช่วยเนี่ยผู้ช่วยเบอร์หนึ่งเนี่ย
ไม่น่าจะเสร็จหรอก ต้องผู้ช่วยเบอร์2มาด้วยตัวนั้นต้องมาด้วย
อ่ะ นี่ผู้ช่วยเบอร์สองเดี๋ยวผู้ช่วยเบอร์สองก็ต้องขึ้นมาทีหลังนะ เสื้อตัวไหนก่อน
ที่มันเป็นสูตรไง
โอ้ยบ้าน CEO จ้า นี่คืออารยธรรมแห่งลุ่มน้ำ
นี่ไง <laughs> ตัวนี้ไงแล้วเชลทำไมหาไม่เจอมันอยู่ในตู้เนี่ย
พี่บอกราวนี้ หนูนึกว่าราวนี้ไง
เมื่อกี้ว่าอะไรนะคะ
เราจะเริ่มจากตรงไหนเราจะเริ่มจากตรงนี้ตรงนู้นตรงนี้ในตู้ หรือตรงนี้คือมันหาของไม่ค่อยเจอไง
เอาเป็นว่ารื้อตู้ก่อนละกันทีละตู้ ใครไม่กอดนะ
Oh my god แน่น you come here แน่น why you say oh my god
ว่าอะไร
มานี่หน่อย เริ่มจากตรงไหนดี
นี่ดีกว่า
ตรงนี้เหรอ โอเค
ต้องหากล่องมาเอาออกเลยเอาตัวที่ไม่ใช้ก่อนเอาตัวที่ไม่ใส่แล้วอะตู้แรกจ้ะแม่
ตัดสินใจยากอะเพราะว่ามันยังไม่มีโอกาสได้ใส่ไงเข้าใจปะตัวเนี้ยซื้อมาไม่ได้ใส่เลยอะไม่รู้จะใส่ไปไหน ไม่ใส่ก็ได้
ไม่ใส่ก็ลบ
เอาไป นี่ลูกกูเลือกออกมาหมดเลย ปุ๊บอันนี้แม่เอาค่ะ เฮ้ยเฮ้ย no แต่คืนนี้จะใส่ยั่วพ่อคูเปอร์เลยตัวเนี้ย พ่อคูเปอร์ต้องว้าวแน่เลย ตู้นี้นะคะจะเป็นพวกเสื้อโค้ทที่แบบ3 ปีที่แล้วที่ซื้อมาใส่
อ๋อเหรอคะ
ตัวนี้นะสวยมาก แต่เสียดายมากเพราะว่าดูดิเก็บไม่เป็น แม่ง ลอกออกหมดเลยไม่ได้เอามันออกมาโดนอากาศเลย ดูสิคะ อันนี้เป็นชุดแบบชุดคลุมอาบน้ำเสร็จอะ อาบน้ำเสร็จก็คลุมไว้ก่อน ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนี่ค่ะ
ชุดแต่งงานจ้า เผยโฉมสิพี่แน
เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูด้วยนะว่ามันใส่ออกมาเป็นยังไง
น ดูความสวยงามของชุดแต่งงานชุดนี้นะคะ ตัดจากดีไซเนอร์อะไรชื่ออะไรนะ
ภัทรศิริทองหล่อจ้ะ
ชุดนี้สวยมากนี่คืองาน handmade ปักแบบ
ใช
ปัก่ตาแตกมากอะ
นี่นะคะตู้ต่อไปตู้ที่5ค่ะยังเหลืออีกตู้หนึ่ง2ตู้ตู้หนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งแล้วก็อีก2ราวแล้วก็อีกฝั่งนี้วันนี้น่าจะได้แค่จบแค่ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาต่อพรุ่งนี้เพราะว่าเวลาจำกัดเดี๋ยวต้องไปทำกับข้าวให้ลูกค่ะ มาดูกันเลย โอเค วันนี้เราพอเท่านี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้มัน5 โมงแล้วมามีต้องไปเตรียมกับข้าวให้ลูกเพราะว่าวันนี้ยังไงก็ไม่เสร็จเราก็มารอดูนะคะว่าเราจะเก็บเสร็จกันที่กี่วัน
แล้ววันนี้เราได้อะไรบ้าง
ได้เลย
มีโละเสื้อผ้าไป3กล่องอีกกองนี้ยังไม่ได้เคลียร์
นี่แหละตามนี้แหละเจอกันพรุ่งนี้นะคะ เมื่อวานก็โละไปเยอะแล้วว่ะวันนี้ต้องโละอีกปะเหมือนตู้จะไม่พอเก็บ
ก็ลองเก็บดูก่อน
Oh my god
ค่อยๆเก็บไปเดี๋ยวก็เสร็จ
ไปกินข้าวกันเดี๋ยวค่อยขึ้นมาต่อจะได้มีอีกเฮือกหนึ่งไปค่ะไปกินข้าวกันค่ะ
เบรกนะคะ นี่ต้องไปทำภารกิจอื่นก่อน
ใช่
หลังจากกินข้าวเสร็จไปไหนคะแม่
ไปรับลูกค่ะ เพราะว่าไม่มีใครว่างไปรับให้วันนี้เราจะได้
ฮัลโหล
ไฮก่อนแล้วไฮลุงเอ็กก่อนแล้ว
ได้อะไรมา
หนังสือวันนี้เป็นวันบุ๊กแบบหนังสือไปห้องสมุดอาทิตย์ละ1 ครั้ง จะมีคลาสไปห้องสมุดแล้วเขาก็จะให้หนังสือกลับมาอ่าน
อะไรคะ
1 เล่มแล้วอังคารหน้าก็ไปเปลี่ยนเล่มใหม่
แล้วปีนไปทำอะไรล่ะน่ะ เปิดทีวีให้ลูก
เปิดเพราะงั้นเขาจะไม่เอานมเข้าปาก อะไรเชลอุ้มน้องนั่งหน่อยน้องนั่งหน่อย
ไป
ไม่ได้ว่าอะไรโอเคให้คุปเปอร์ถือแหละ
ตอนนี้นะคะเป็นเวลา3 โมงค่ะกลับมาจากรับลูกชายนะคะก็มาต่อจัดเสื้อผ้ากันต่อ ตอนนี้นะคะ เสร็จไปแล้วประมาณ 60% ได้เนาะ บอกพี่ๆว่าพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ See you tomorrow.
See you tomorrow.
โอเค ในขณะที่ดิฉันเก็บตู้เสื้อผ้าอยู่ข้างบนนะคะคุณแนนนี่นะคะซักเสื้อผ้ามาตักชั้น2จ้ะราวมันไม่พอใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ใช่ฝนตก
ฝนจะตกซักผ้าเรียกฝนนะทุกรอบ เหลือนิดเดียวนะคะวันนี้ นิดเดียวแต่พอรื้อแล้วก็ไม่นิดแล้วก็เยอะเหมือนเดิมเริ่มจากตรงไหนวันนี้อันนี้เสร็จแล้ว
ก็เหลือนิดเดียวแล้วนี่ อันเนี้ยใส่ไปโอกาสอะไรก่อนสิ
อันเนี้ยตอนตั้งใจซื้อมาใส่ไปหัวหินใส่กับเสื้อสีขาวไปดู reference ใน Instagram ฉันใส่จริง
Nicha Kotchanicha
ใช่เธอเอารูปมาแปะให้เขาก็ได้ว่าฉันใส่จริง
ลำบากคนตัดต่อเนาะ
อันนี้ก็คือใส่ไปทำงาน
สีน้ำตาลเนี่ยพอเข้าใจได้อ่ะดูสองสีนี้อ่ะ
อันเนี้ยก็คือใส่ไปหัวหินแต่คนละรอบกับอันนู้นคือ
อันนี้ไปตลาด
no ไปหัวหินแล้วก็ใส่กับเสื้อกล้ามมี reference แปะดูนะคะใส่กับเสื้อกล้ามสีเขียวเรามาพูดกันถึงเรื่องเสื้อสีขาวใช่ไหมว่ามันจะรักษายังไงไม่ให้มันเป็นสีเหลืองเท่าที่รู้อ่ะเขาก็จะเอาพวกน้ำส้มสายชูน้ำมะนาวกรดอะไรต่างๆที่มันเป็นกรดเปรี้ยวอ่ะซักผ้าผ้ามันก็จะหายเหลือง ตอนนี้นะคะ กำลังจะไปรับลูกนะคะยังจัดตู้เสื้อผ้าไม่เสร็จเลยบ่ายโมงแล้ว
ลูกเลิกบ่าย 2
อันนี้เด็กโขงนะคะนั่งคาซีทค่ะ แนนนี่ ระหว่างที่รอรับลูกต่อแถวอยู่ก็คือ
โชว์โลโก้หน่อยค่ะ
นางก็ทำงานนะคะ ให้ตอบคำถามแฟนคลับใน TikTok อ่าน
จบ
เห็นไหมงานทำงานง่ายสบายจะตายดูซิวันหนึ่ง
ได้อะไรจ็อบ
ว่าอยู่ใส่อ่ะ
หน้าตอนนี้
มามี่อยากดูเทลงมา
โอเคได้เดี๋ยวเชลเปิดให้นะ
โอเคโอเค
ดูเลยนะฝนเทลงมา อ๋อเด็กโรงเรียนอินเตอร์ก็ฟังฝนเทลงมาว่ะ ไปเชิญค่ะ
มาต่อกันค่ะ
ช่องแค่มะละกาค่ะ และต่อไปคือช่วง เมาสามี มีอะไรอัปเดตไหมคะให้กับสามีแห่งชาติของเธอ
ไม่มีเลยช่วงนี้เขาทำงานหนักทำงานเยอะมากอะช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรจะเมาเขาหรอก
วันนี้ก็ไม่อยู่วันนี้ไปไหน
ไปงานที่ไบเทค
ไปดูอะไรไม่รู้
ไปสั่งตู้คือมันกำลังจะเปิดสาขาใหม่ไงมันก็เลยวุ่นวาย
โนสทีขายดีมากช่วงนี้ไวรัลแม่ใน TikTok นี่คือ
ลูกค้าแบบเยอะมากเลย
ทำไม่ทันจ้ะ
ไม่ทันด้วยโดนไลน์แมนว่าบ้างด้วยต้องขอโทษจริงๆนะคะประมาณนี้ค่ะช่วงเมาสาพอช่วงนี้งานเยอะจริง และตอนนี้นะคะเราทำไปได้ประมาณ 90% ของทั้งหมดนะคะก็ยังเหลือกางเกงตรงนี้น่าจะประมาณกี่ตัว 20-30 ตัวที่ไม่มีไม้แขวน
ประมาณ 30 ตัว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปซื้อไม้แขวนกันแล้วก็มาแขวนแล้วก็จบปิ๊งไม่มีอะไรต้องทำแล้ว
หนึ่งห้องใช้เวลาทั้งหมด4วัน
4 วันเท่านั้น
ภารกิจสุดท้าย
กางเกง
กำลังใส่ กางเกง
และแล้ววันนี้ก็มาถึง ทึนตอนนี้เสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วนะคะมาดูตู้แรกเลยตู้นี้จะเป็นเสื้อคลุม blazer ยาวถุงเท้าปิดจบ ตู้นี้จะเป็น blazer สั้นเสื้อแจ็คเก็ตคลุมแบบไปออกกำลังกายตู้นี้จะเป็นเสื้อสีขาวสีเบจนิดหน่อยแล้วก็เสื้อกับเดรสขาวดำส่วนตู้นี้ก็จะเป็นเชิ้ตแล้วก็เป็นสีสันกับกางเกงที่แบบใส่บ่อยๆบ่อยจริงๆก็จะอยู่ตู้นี้ตู้นี้ของสามีมีอยู่แค่นี้ น่าสงสารเนาะ ชีวิตเขาอะดูสิเนี่ยเขามีแค่นี้แหละเธอ
อืม
ตู้นี้จะเป็นเดรสยาวชุดแต่งงานจะอยู่ตู้นี้เก็บไว้ก่อน ก็ไม่มีอะไร แล้วก็อันนี้จะเป็นเสื้อลายกับเสื้อสตรีทนิดหน่อยและก็ตู้นี้นะครับ จะเป็นพวกเสื้อโค้ชข้างบนกับเสื้อยีนแจ็คเก็ตแล้วก็กางเกงขายาวจะอยู่ตรงนี้กับตู้นี้จะเป็นกางเกงขายาวที่เพิ่งไปซื้อไม้แขวนมาวันนี้หมดแล้วทุกคนจากห้องรกๆโบไปเยอะเหมือนกันนะ
4ลังแรกรอบแรกที่โละวันที่2อีกลังหนึ่งก็เป็นทั้งหมด5ลังอ่ะ EP นี้ก็จะเห็นไลฟ์สไตล์ของแม่จริงๆเลยก็คือว่ามีทำงานบ้างเล็กน้อยปรับไปดูแลลูกบ้างแล้วก็ใช้เวลาไปทั้งหมดเกือบ4วันอ่ะฝากคลิป
ก็ช่วงนี้นะคะก็เจียดเวลาไปทำร้านชานมนะคะร้านชาผลไม้ชื่อว่า Nose Tea นะคะตอนนี้มี2สาขาแล้วกำลังจะเปิดสาขาที่3 2สาขาแรกก็จะมีที่ทาวน์อินทาวน์นะคะเลียบทางด่วนทาวน์อินทาวน์สาขาที่2สยามสแควร์นะคะอยู่ชั้นเดียวกับซิสเลอร์นะคะเยื้องๆกันแล้วก็ฝากคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะชอบไม่ชอบก็กดไว้ก็ได้ค่ะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ทนทนดูไปนั่งเข้าห้องน้ำไม่มีอะไรทำก็เปิดดูก็ได้เนาะขอบพระคุณอีกรอบนะคะที่ติดตามจนจบคลิปค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ด้วยนะคะกระดิ่งกระด้องกระแดงกระดิ่งอะไรก็กดให้มามีหน่อยนะคะ โอ้โหคูเปอร์ขยันมากเลยอะโหอันนี้ด้วยนะคะรองเท้าด้วยนะคะ Thank you and
โอ๊ย ใครตด
ใครตดอะคูเปอร์เหรอ
แม่ตด